สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันอังคารกับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลทักทายกับป่นปลาทูน่าค่ะ น้ำพริกปลาทูน่า ก่อนกินถั่งเช่าหนึ่งแคปซูลเพื่อสุขภาพและผิวพรรณที่ดีจากภายในสู่ภายนอกค่ะ โอ้เฟซล่มเป็นจังไหนนะพี่น้องค้นหวยเนาะ โปรโมชั่นซื้อ1แถม1ยังมีอยู่นะคะ30แคปซูล790ซื้อ1แถม1ค่ะ ฮัลละ เฟซบุ๊กล่มโอ้ย เป็นมีความรู้สึกคนหวย อินสตาแกรม IG นั่นบ่มีดอก มีแต่ว่าบ่ได้ให้ความสำคัญส่ำเฟซบุ๊กสินะจ้ะเอา กินกินกิน <laughs> แซ่บ อันนี้ผักไชยา ขนาดเม็กซิโกเม็กซิกันบ่ก็ว่ากันไป เอามาลวกแซ่บตัวล่ะ เพื่อนอ้อมแนะนำมา จ้ะ อ้าว ไอเฮียเตี้ย แมวขี้นก บักเขือ กินป่นนี่มันต้องมีผักหลายๆนะจ๊ะ น้ำลายกระแตก ผักซี่หอม ไม่ใส่ลงไปในนั้นเพราะว่า คิดว่า ป่นเหลือๆนี่มื้ออื่นจะเฮ็ดเป็นน้ำยาข้าวปุ้นจ้ะ เน้นกินกับเอาสินะ แซ่บเด้ แค่มันบ่มีสีอันเขียวๆมาผสมซื่อๆจ้ะ ทั้งคุยทั้งจำเลิศ จ้ะ สะระแหน่ ผักผงชูรสบ่ ผักไชยา คะน้าเม็กซิโก ลวก แซ่บ หวาน อิ่ม เลิศ <laughs>